บทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เฉินผิงมองท่านชวีด้วยความตื่นเต้นและขอบคุณอย่างยิ่งพลางถาม ท่านชวีครับ ช่วยบอกวิธีเพิ่มพลังของดาบสังหารมังกรนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ได้อยู่แล้ว ท่านชวีพูดจบก็มองไปยังซิงจิน ซึ่งซิงจินดูเหมือนจะเตรียมพร้อมมานานแล้ว เขาจึงล้วงแผนที่ออกมาจากอก ท่านชวีกางแผนที่ออกจากนั้นก็ชี้ด้วยนิ้ว สถานที่นี้จะมีซากปรักหักพังเปิดขึ้นในไม่ช้า เมื่อถึงตอนนั้นเจ้าก็จะเข้าใจวิธีเพิ่มความสามารถของดาบสังหารมังกรเอง เกาะหมีน้ำแข็ง เฉินผิงตกตะลึง นี่ไม่ใช่เขตแดนต้าเซี่ยของพวกเราใช่ไหมครับ ท่านชวียักหน้า ถูกต้องที่นี่เป็นเขตแดนของรัฐหมี แต่มันติดกับเขตแดนประเทศของเรา ที่นั่นก็มีคนต้าเซี่ยอาศัยอยู่ไม่น้อย เป็นสถานที่ค้าขายแลกเปลี่ยน เฉินผิงมองท่านชวีด้วยความสงสัย ทำไมทรัพยากรในต่างประเทศท่านชวีถึงได้ทราบด้วยครับ ฮ่าฮ่าฮ่าพันธมิตรบูจิงตูยังรู้เรื่องสถานที่ทรัพยากรมากมายขนาดนั้น แล้วฉันที่เป็นทางการจะไม่รู้บ้างเลยหรือ มีหลายเรื่องที่เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ เจ้าจำไว้แค่ว่าหลังจากออกไปแล้วก็ต้องพึ่งพาตัวเองทั้งหมด และการเปิดซากปรักหักพังครั้งนี้ คาดว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากไปที่นั่น ท่านชวีกำชับ เฉินผิงพยักหน้า ขอบคุณท่านชวีที่เตือนผมจะจำไว้ครับ เฉินผิงออกจากศูนย์พิทักษ์ธรรมกลับมาที่สำนักมังกรก็รีบไปหาหูหมาจื่อและฟ้านเจียงทันที เพราะคนทั้งสองนี้มีความรู้กว้างขวาง จึงถามพวกเขาว่ารู้เรื่องซากปรักหักพังเกาะหมีน้ำแข็งหรือไม่ หูหมาจื่อส่ายหัว ฉันไม่รู้เรื่องต่างประเทศเลย ส่วนใหญ่ฉันไม่ค่อยไปยุ่งด้วยหรอก แต่ฟ้านเจียงกลับขมวดคิ้วเล็กน้อย ดูเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง จากนั้นจึงกล่าว ถ้าผมจำไม่ผิด เมื่อหลายร้อยปีก่อน บนเกาะหมีน้ำแข็ง น่าจะมีสำนักขนาดใหญ่อยู่สำนักหนึ่ง ชื่อว่าสำนักเสวียน ดาบทั้งสำนักใช้ดาบเป็นหลัก และภายในสำนักเสวียน ดาบยังมีช่างตีดาบมากมาย ตอนนั้นผู้เชี่ยวชาญด้านดาบจำนวนไม่น้อย ไปขอคำชี้แนะที่สำนักเสวียนดาบ หลายคนก็กลับมาอย่างผิดหวัง แต่ต่อมาไม่ทราบสาเหตุสำนักเสวียน ดาบก็เหมือนหายไปจากอากาศธาตุ เคยมีข่าวลือว่าดาบวิญญาณเล่มหนึ่งของสำนักเสวียน ดาบได้เข้าสู่วิถีมาร และไม่สามารถควบคุมได้สังหารคนในสำนักเสวียนดาบจนหมดในคืนเดียว แต่เรื่องจริงเป็นอย่างไรผมก็ไม่รู้เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น เฉินผิงฟังฟ้านเจียงพูด เช่นนั้น ก็รู้สึกทันทีว่าซากปรักหักพังนี้ต้องเกี่ยวข้องกับสำนักเสวียนดาบแน่นอน ท่านชวีชี้ไปที่ซากปรักหักพังนี้ เพื่อให้ดาบสังหารมังกรของเขาเพิ่มความสามารถ และสำนักเสวียนดาบนี้ก็เกี่ยวข้องกับดาบวิญญาณด้วย ดังนั้นต้องใช่แน่ อีกสองวันพวกคุณไปเกาะหมีน้ำแข็งกับผมที่นั่นซากปรักหักพัง จะเปิดคาดว่าจะเป็นซากปรักหักพังของสำนักเสวียนดาบ เฉินผิงพูดกับฟ่านเจียงและหูหมาจือ ฟ่านเจียงไม่ได้พูดอะไรแต่หูหมาจือเบ้ปาก ที่กันดารนั่นคงจะหนาวตายได้ไปแล้วมีแต่ความทุกข์ ฟ่านเจียงถามอย่างไม่เข้าใจ ท่านหูครับ ความสามารถระดับท่านในตอนนี้ แก้ผ้าก็ไม่กลัวหนาวแล้ว จะหนาวตายได้อย่างไร เฉินผิงรู้ว่าหูหมาจือแค่ไม่อยากไปไกลขนาดนั้น การได้อยู่ในอ้อมกอดสาวๆดีกว่าตั้งเยอะ ท่านหูครับ ผมได้ยินมาว่าผู้หญิงในรัฐหมีมีผมสีน้ำเงินและตาสีฟ้า แถมแต่ละคนก็เปิดเผยมากเป็นความจริงหรือเปล่าครับ เฉินผิงแซงทำเป็นไม่รู้อะไรแล้วถาม หูหมาจือได้ยินดังนั้น ดวงตาก็เปล่งประกาย ใช่ใช่ใช่แถมยังตัวสูงด้วย ฉันจะไปเตรียมตัวอีกสองวัน เราจะออกเดินทาง ฟ่านเจียงเห็นท่าทางของหูหมา จือก็หัวเราะ คุณเฉินนี่ควบคุมท่านหูได้อยู่หมัดจริงๆ หลังจากตัดสินใจไปเกาะหมีน้ำแข็งแล้ว เฉินผิงก็ใช้เวลานี้หาข้อมูลเกี่ยวกับสำนักเสวียนดาบ น่าเสียดายที่ข้อมูลของสำนักเสวียนดาบมีน้อยมาก เพราะเป็นสำนักที่อยู่ต่างประเทศ ดังนั้นข้อมูลที่เฉินผิงอยากหาจึงมีไม่มากนัก ในวันสุดท้ายก่อนออกเดินทางเฉินผิงก็ได้รับโทรศัพท์จากกู่หลิงเอ๋ออย่างกระทันหัน ให้เขาไปที่ตำหนักบัวแดง เฉินผิงคิดว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น จึงรีบรุดไปทันที เมื่อมาถึงตำหนักบัวแดง เฉินผิงก็รู้สึกว่าบรรยากาศดูไม่ปกติ กลุ่มผู้หญิงทุกคนจ้องมองเขา และในแววตาก็มีความโกรธเล็กน้อย เฉินผิงถึงกับงุนงงไม่รู้ว่าตัวเองไปล่วงเกินพวกเธอตรงไหน แม้ว่าเฉินผิงจะไม่รู้ว่าตัวเองไปทำอะไรผิด แต่ถูกพวกเธอจ้องมองแบบนี้ เฉินผิงก็รู้สึกใจไม่ดีขึ้นมา พวกเธอไม่พูดอะไรเอาแต่จ้องมองเฉินผิงแบบนั้น ส่วนเฉินผิงก็ดูตื่นตระหนกเต็มใบหน้า ในที่สุดเสี่ยวหรูก็ทนไม่ไหวเปิดปากพูด พี่เฉินผิงได้ยินว่าพี่จะไปรัฐหมีใช่ไหม เฉินผิงพยักหน้า ใช่ และยังไปเกาะหมีน้ำแข็งด้วย กูหลิงเอ๋อก็เปิดปากถาม ใช่ เฉินผิงพยักหน้าอีกครั้ง พรุ่งนี้พี่ก็จะออกเดินทางแล้วใช่ไหม จี้หรูเสโวถาม ใช่ เฉินผิงพยักหน้าต่อไป พี่นี่แย่จริงๆไปเที่ยวสถานที่ที่ยอดเยี่ยมในต่างประเทศแบบนั้น ไม่บอกพวกเราแถมไม่พาพวกเราไปด้วยในใจพี่มีพวกเราอยู่หรือเปล่า พี่มีมโนธรรมบ้างไหม พี่จี้หรูเสโวอุตส่าห์ย้ายมาอยู่ใกล้ๆพี่เพื่อพี่เลยนะ แต่พี่ทำแบบนี้กับพี่เขาได้ยังไง เสี่ยวหลานโมโหฉุนเฉียวขึ้นมาแล้วก็ตำหนิเฉินผิงเป็นชุด ฉันยังไม่เคยไปเกาะหมีน้ำแข็งที่พวกเธอพูดเลย น่าสงสัยจังเลยค่ะ เก๋ออี้ฮานถูกผนึกมาหลายพันปี เธอไม่รู้เรื่องเกาะหมีน้ำแข็งเลย หนูก็ไม่เคยไป ถ้าพี่ไปดูพาหนูไปด้วย เสี่ยวหมินมองเฉินผิงอย่างน่าสงสาร พี่ใหญ่เฉินพี่พาหนูไปด้วยได้ไหมคะ พาฉันไปด้วยพาฉันไปด้วย ฉันก็จะไปด้วย และฉัน กลุ่มผู้หญิงพากันส่งเสียงจ้อกแจ๊ก ต่างก็อยากไปเกาะหมีน้ำแข็ง ส่วนเฉินผิงตอนนี้รู้สึกปวดหัวราวกับจะแตกเป็นเสี่ยงๆ เหมือนถูกพระถังซัมจั๋งท่องมนต์กงจักรทองคำ ผมไปสำรวจซากปรักหักพังไม่ได้ไปเที่ยวมันอันตรายมากนะ เฉินผิงพูดอย่างจนปัญญา สำรวจซากปรักหักพังแล้วยังไง ไม่แน่ว่าพวกเราอาจจะช่วยพี่ได้นะ พวกเราไม่ใช่ตัวถ่วง จี้หรูเสโวกล่าวดวงตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ บทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม พวกเราในที่นี้ใครไม่มีความสามารถกันเล่า เสี่ยวหลานโต้กลับเฉินผิง ผมไม่ได้บอกว่าพวกเธอไม่มีความสามารถ แต่ครั้งนี้อันตรายมาก พากลุ่มผู้หญิงอย่างพวกเธอไปด้วยมันไม่สะดวก เฉินผิงทำหน้าเศร้า เขาไม่รู้จะอธิบายให้กลุ่มผู้หญิงเหล่านี้ฟังอย่างไร ทำไมถึงไม่สะดวก นี่มันการเลือกปฏิบัติทางเพศชัดๆ อู่เหมยเอ๋อกล่าว ผม เฉินผิงถึงกับพูดไม่ออกสัมผัสได้ถึงสายตาของกลุ่มผู้หญิงเหล่านี้ สุดท้ายก็ทำได้แค่ยักหน้ายอมแพ้ ก็ได้พวกเธอไปได้หมด แต่เมื่อถึงที่แล้วต้องเชื่อฟังผมห้ามวิ่งซนไม่อย่างนั้น ผมไม่มีเวลามาดูแลพวกคุณหรอกนะ เมื่อเห็นเฉินผิงตอบตกลงกลุ่มผู้หญิงก็ส่งเสียงเชียร์ทันที ตบมือฉลอง ดูเหมือนดีใจราวกับว่าได้รับชัยชนะในการรบ มองดูกลุ่มผู้หญิงที่ตื่นเต้นเหล่านี้ เฉินผิงก็ยังคงจนใจ เขาสามารถต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งได้อย่างไม่เกรงกลัว แต่เมื่อเผชิญหน้ากับผู้หญิงจำนวนมากขนาดนี้ เขาไม่รู้จริงๆว่าจะทำอย่างไร ในเวลานี้เองก็มีเสียงตัดพ้อดังมาจากทางประตู พี่ลืมฉันไปแล้วหรือไง เฉินผิงหันไปมองพบว่าเก๋อเจี้ยหยีมายืนอยู่ที่ประตูตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ดวงตาคลอไปด้วยน้ำตาดูเหมือนคนที่ได้รับความคับแค้นใจ เห็นเก๋อเจี้ยหยีปรากฏตัวขึ้นอีกคนศีรษะของเฉินผิงก็แทบจะระเบิด เห็นน้ำตาของนางกำลังจะไหลออกมา เฉินผิงก็รีบกล่าวไป เธอก็ไปด้วยไม่ขาดเธอไปอีกคนหรอก เมื่อได้ยินเฉินผิงตอบตกลงเก๋อเจี้ยหยีก็ยิ้มออกมาทั้งน้ำตา เฉินผิงไม่กล้าอยู่ที่ตำหนักบัวแดงนานนัก เขากลัวว่าผู้หญิงเหล่านี้จะจับเขากิน วันรุ่งขึ้น สนามบินจิงตูหลงอู่นำคนกลุ่มหนึ่งมาส่งเฉินผิง เดิมที เฉินผิงตั้งใจจะพาหูหมาจื่อและฟ้านเจียงไปเกาะหมีน้ำแข็งแค่สามคน แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสิบกว่าคน เพื่อให้มีคนช่วยดูแลผู้หญิงเหล่านี้บ้าง เฉินผิงจึงให้เจ้าจวงไปกับพวกเขาด้วย เพื่อให้เจ้าจวงได้สานสัมพันธ์กับเซียวหรู่ไปในตัว เฉินผิงขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ หลงอู่ยิ้มเล็กน้อย คุณเฉินครับ การเดินทางครั้งนี้ถือเป็นภารกิจที่ยากลำบากจริงๆนะครับ บรรดาผู้หญิงเหล่านี้คงรับมือได้ไม่ง่าย เก๋อฟูไห่ฉีกยิ้มที่เล่นให้เฉินผิง เฉินผิงยิ้มอย่างจนใจจากนั้นก็พาคนทั้งหมดขึ้นเครื่องบิน กูหลิงเอ๋อ เก๋ออีหาน เก๋อเจี้ยหยี จี้หรูเสโว เสี่ยวหมิน อูเหมยเอ๋อ เสี่ยวหลาน เสี่ยวรุ เด็กสาวแปดคนขึ้นเครื่องบินไปพร้อมกับเฉินผิง ดึงดูดสายตาของผู้คนจำนวนมากในทันที เพราะสาวๆทั้งแปดคนนี้สวยมาก แต่ละคนก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว โดยเฉพาะพลังชีแบบนางเซียนของจี้หรูเซโว รวมถึงอูเหมยเอ๋อ และเสี่ยวหลานที่มีเรือนร่างยั่วยวนโดยธรรมชาติ ทำให้ผู้ชายบนเครื่องบินต่างจับจ้องไปที่พวกเธอ เด็กสาวทั้งแปดคนไม่ได้ใส่ใจพวกเธอพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน เฉินผิงนั่งติดกับหูหมา จื่อทันทีที่ขึ้นเครื่องหูหมา จื่อก็ถอนหายใจเฮือกเฮือก ท่านหูครับ เป็นอะไรไปครับ เฉินผิงถามอย่างไม่เข้าใจ เฉินผิงฉันจะบอกอะไรให้นะ ต่อไปนี้ฉันจะหาผู้หญิงอีกนายห้ามว่า ฉันนายมีผู้หญิงตั้งมากมายขนาดนี้ ยังมีหน้ามาว่าฉันอีกเหรอ นายดูคุณภาพของผู้หญิงของนายสิ แต่ละคนแข็งแกร่งกว่าเด็กของฉัน ทั้งนั้น นายว่าฉันจะไปหาแบบนี้ได้ที่ไหน หูหมาจือมองเฉินผิงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาและเกลียดชัง เฉินผิงฟังแล้วก็พูดไม่ออก ไม่รู้จะตอบหูหมาจืออย่างไรดี ส่วนเจ้าจวงก็พูดเสริมข้างๆ ท่านหูครับ พอถึงรัฐหมี่แล้ว ผมจะหาสาวฝรั่งให้ท่านสักสองสามคน คำพูดของเจ้าจวงเข้าถึงหัวใจของท่านหูทันที เขารีบหัวเราะได้ได้ แต่เฉินผิงนายห้ามมายุ่งกับฉันนะ ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง เฉินผิงยิ้มและส่ายหัว เครื่องบินบินอย่างราบรื่นทุกคนก็ค่อยๆสงบลงจากความตื่นเต้นในช่วงแรก เฉินผิงหลับตาลงเล็กน้อยพักผ่อนอย่างเงียบๆ ในเวลานี้เองเสียงของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็ดังมาจากท้ายเครื่อง คุณผู้ชายคะ เครื่องบินกำลังบินอยู่ ขอความกรุณานั่งประจำที่อย่าเดินไปมาอย่างอิสระนะคะ กูเหนื่อยแล้วจะเดินสองสามก้าวแล้วเป็นอะไร เสือเครื่องของกูน้อยๆหน่อย ผู้โดยสารหัวโล้นคนหนึ่งผลักพนักงานต้อนรับคนนั้นจนเกือบจะล้ม ในทันทีนั้นผู้โดยสารหลายคนก็มองไปยังชายหัวโล้นด้วยสายตาที่โกรธเคือง แต่เมื่อเห็นใบหน้าดูร้ายของชายหัวโล้นก็ไม่มีใครกล้าส่งเสียงออกมา ชายหัวโล้นเดินไปข้างหน้าไม่รู้ว่าถือดอกกุหลาบอยู่ในมือตั้งแต่เมื่อไหร่ จากนั้นก็เดินไปที่หน้าเด็กสาวทั้งแปดคน มองพวกเธอด้วยสายตาเจ้าชู้ เมื่อสัมผัสได้ถึงสายตาของชายหัวโล้น เด็กสาวทั้งแปดคนก็ขมวดคิ้วทั้งหมดสีหน้าแสดงความรังเกียจ เฉินผิงมีคนมาถูกใจผู้หญิงของนายแล้ว หูหมาจือผลักเฉินผิงที่หลับตาอยู่แล้วพูด เฉินผิงลืมตาขึ้นมองชายหัวโล้นคนนั้นแวบหนึ่งจากนั้นก็หลับตาลงอีกครั้ง เห็นเฉินผิงไม่ตอบสนองหูหมาจือก็ประหลาดใจ เฉินผิงมีคนมาลวนลามผู้หญิงของนายนายไม่สนใจเหรอ ไม่สนใจหรอกชายหัวโล้นคนนั้นจะซวยแล้วล่ะ เฉินผิงพูดอย่างไม่ใส่ใจ กลุ่มผู้หญิงอย่างกูหลิงเอ๋อไม่ใช่คนที่ควรหาเรื่องด้วยหรอกนะ แค่หยิบมาคนเดียวก็อาจจะซัดชายหัวโล้นจนอึแตกได้แล้ว จะกลัวอะไร ในเวลานี้ชายหัวโล้นสัมผัสได้ถึงสายตารังเกียจของเด็กสาวหลายคน แต่เขาก็ไม่สนใจเลย ยิ้มอย่างประจบ น้องๆทุกคนครับ ขอทำความรู้จักหน่อยได้ไหมครับ เมื่อพวกคุณไปถึงเกาะหมีน้ำแข็งแล้ว ทั้งหมดที่พักอาหารการเดินทาง ผมจัดการให้หมดเล่นได้ตามสบายเลย ผมยังสามารถพาพวกคุณไปลิ้มลองอาหารท้องถิ่นทั้งหมด เที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมด และจะไม่ต้องเสียเงินแม้แต่แดงเดียว ชายหัวโล้นพยายามยกย่องตัวเองอย่างเต็มที่ หวังว่าจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในหมู่กู่หลิงเอ๋อและคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครสนใจชายหัวโล้น มีแต่เสี่ยวหลานที่มองชายหัวโล้น แล้วเลิกคิ้วเล็กน้อย ชายหัวโล้นรู้สึกถึงสายตาของเสี่ยวหลาน ตัวสั่นเล็กน้อย แล้วยื่นดอกกุหลาบในมือให้นางทันที บทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ น้องสาวคนนี้พี่ว่าเราสองคนมีวาสนาต่อกันมากนะ แลกช่องทางการติดต่อกันหน่อยได้ไหม ชายหัวโล้นเห็นเพียงเสี่ยวหลานที่มองมาที่เขา ก็รู้ว่ากลยุทธ์นี้ได้ผลแล้ว ขอแค่มีผู้หญิงคนหนึ่งติดกับก็พอ ตอนนี้ชายหัวโล้นจดจ่อความสนใจทั้งหมดไปที่เสี่ยวหลาน พี่ชายขาน้องก็เห็นว่าเราสองคนมีวาสนาต่อกันจริงๆค่ะ ดวงตาของเสี่ยวหลานเปล่งประกายเย้ายวน เสียงเรียก พี่ชายขา นี้ทำเอาชายหัวโล้น รู้สึกกระดูกอ่อนยวบยาบไปหมด ราวกับล่องลอยอยู่ในสวงสวรรค์ เสี่ยวหลานเห็นสีหน้าของชายหัวโล้น ก็รู้ว่าถึงเวลาแล้ว จึงพูดต่อ พี่ไปเต้นระบำเสา ให้พวกเราดูหน่อยสิคะ เพิ่มความสนุกหน่อย ได้สิ ได้สิ ชายหัวโล้นมองเสี่ยวหลานด้วยสายตาพร่ามัว น้ำลายแทบจะไหลออกมาเสี่ยวหลาน พูดอะไรเขาก็ทำตามนั้น ดังนั้นชายหัวโล้นจึงเริ่มบิดตัวไปมาด้วยร่างกายที่อ้วนใหญ่บนเครื่องบิน ในทันทีทุกคนก็พากันหัวเราะเสียงดัง แต่ชายหัวโล้นไม่รู้ตัวเลย ดวงตายังคงจ้องมองเสี่ยวหลาน เต้นระบำเปลื้องผ้าหน่อยสิคะ เสี่ยวหลานสั่ง ไม่นานชายหัวโล้นก็เริ่มถอดเสื้อผ้าออก จนเหลือแต่กางเกงในเสี่ยวหลานจึงสั่งให้เขาหยุด ชายหัวโล้นยังคงบิดตัวไปมาทำให้ทุกคนหาน้ำตาเล็ดเกือบตาย คุกเข่าลงแล้วตบปากตัวเอง เสี่ยวหลานเปลี่ยนคำสั่งอีกครั้ง ชายหัวโล้นคุกเข่าลงต่อหน้าเสี่ยวหลานโดยไม่ลังเล จากนั้นก็ตบหน้าตัวเองเสียงดัง แต่ละครั้งออกแรงหนักมากไม่นานใบหน้าก็บวมเป็นหมู ตอนนี้เองทุกคนจึงรู้สึกแปลกใจและมองชายหัวโล้นด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป ในบรรดาผู้คนเหล่านั้นชายสวมแว่นกันแดดคนหนึ่งที่ไม่มีสีหน้าได้ถอดแว่นกันแดดออกและมองเสี่ยวหลานด้วยสายตาเย็นชา เสี่ยวหลานก็ดูเหมือนจะรู้สึกอะไรบางอย่างรีบมองไปยังชายสวมแว่นกันแดดคนนั้น และเมื่อชายสวมแว่นกันแดดเห็นเสี่ยวหลานมองมาเขาก็รีบใส่แว่นกันแดดกลับไปอย่างรวดเร็ว เสี่ยวหลานไม่ได้ใส่ใจกลับไปเล่นสนุกกับชายหัวโล้นต่อ เฉินผิงไม่คิดเลยว่าในกลุ่มผู้หญิงของนายจะมีผู้แข็งแกร่งที่ซ่อนเร้นอยู่มากจริงๆ ฉันจะคอยดูนะว่านายจะฝึกพวกเธอให้อยู่ในโอวาทได้อย่างไร หูหมาจื่อพูดด้วยความสะใจเล็กน้อย ส่วนเฉินผิงก็แซงทำเป็นไม่ได้ยินและยังคงหลับตาพักผ่อนต่อไป หลังจากเครื่องบินบินไปเจ็ดชั่วโมงก็ลงจอดอย่างมั่นคงที่เกาะหมีน้ำแข็ง เดิมทีที่นี่ไม่มีสนามบินแต่เนื่องจากการค้าขายที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงหลังและนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจึงได้มีการสร้างสนามบินขึ้นมา เฉินผิงและคณะเดินออกจากเครื่องบินก็เห็นทุ่งหิมะสีขาวโพลนสุดลูกหูลูกตามีแต่หิมะเท่านั้น มีรถตำรวจคันหนึ่งรออยู่ทันทีที่ลงจากเครื่องชายหัวโล้นคนนั้นก็ถูกนำตัวไปอย่างรวดเร็ว เกาะหมีน้ำแข็งมีอุณหภูมิอยู่ระหว่างลบยี่สิบถึงสามสิบองศาตลอดทั้งปีดังนั้นผู้คนที่นี่จึงสวมเสื้อขนสัตว์ตัวใหญ่ แต่เฉินผิงและพวกเขาสวมเสื้อผ้าบางเบาแต่ความสามารถของพวกเขาในตอนนี้ไม่กลัวความหนาวเย็นระดับนี้แล้ว คุณผู้ชายครับจะขึ้นรถไหมครับ อยากไปไหน ผมรู้หมด เดินออกจากสนามบินชายตัวเล็กคนหนึ่งที่มีรูปร่างไม่สูงนักก็เดินเข้ามาต้อนรับฟังจากสำเนียงก็รู้ว่าเป็นคนต้าเซี่ย พาพวกเราไปโรงแรมก่อนเถอะครับ เฉินผิงพูดกับชายตัวเล็กคนนั้น ไม่มีปัญหาครับคุณผู้ชายมีแค่นี้เหรอครับ ชายตัวเล็กเห็นเฉินผิงกับหูหมาจือแค่สี่คนรถคันเดียวก็ขนไปได้พอดี เฉินผิงส่ายหัวจากนั้นก็ชี้ไปที่กู่หลิงเอ๋อและคนอื่นๆคนเหล่านี้ก็มาด้วยกัน ชายตัวเล็กเห็นคนจำนวนมากขนาดนี้ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ทำไม ขนไปไม่ได้เหรอ เฉินผิงเห็นสีหน้าของชายตัวเล็กก็ถามอย่างแปลกใจ ไม่ไม่ไม่ผมจะไปหารถเดี๋ยวนี้แหละ ชายตัวเล็กโบกมือไปมาจากนั้นก็รีบวิ่งหนีไป ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีชายตัวเล็กก็พาคนมาอีกสองคน ซึ่งเป็นคนตาเซียเช่นกัน รวมเป็นรถสามคันพอดีกับจำนวนคนของเฉินผิง แต่ในขณะที่เฉินผิงและพวกเขากำลังจะขึ้นรถ ทันใดนั้นก็มีชายร่างใหญ่กำยำสี่ถึงห้าคนเดินเข้ามา บทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ชายตัวเล็กคนนั้นพอเห็นคนที่เดินเข้ามาไม่กี่คน ก็ตกใจจนหน้าซีดเผือด รีบหันไปพูดกับเฉินผิง คุณผู้ชายครับ พวกคุณลงจากรถเถอะครับ พวกเราไม่สามารถรับพวกคุณได้แล้ว ไม่รับแล้ว ชายตัวเล็กรีบเร่งให้เฉินผิงลงจากรถ เฉินผิงดูแปลกใจ เป็นอะไรไป ทำไมถึงไม่รับแล้วล่ะ แต่ชายตัวเล็กยังไม่ทันได้พูดอะไร ชายฉกรรจ์ร่างใหญ่ที่เดินมาถึงแล้ว คนหนึ่งที่มีเคราดกหนาก็ใช้มือข้างเดียวจับชายตัวเล็กยกขึ้นทันที ไอ้หนูมารับคนในเขตของกู คิดจะตายหรือไง ชายหนุ่มเคราดกพูดจบก็ต่อยเข้าที่หน้าของชายตัวเล็กเต็มแรง ชายตัวเล็กถูกต่อยจนเลือดไหลออกจากปากและจมูก ส่วนเพื่อนอีกสองคนเห็นดังนั้นก็ไม่กล้าขยับ พวกแกทั้งหมดลงมา ชายหนุ่มเคราดกมองเข้าไปในรถตะโกนใส่เฉินผิงและคณะ หูหมาจือเห็นสถานการณ์เช่นนั้นกำลังจะลงจากรถ แต่ถูกเฉินผิงดึงไว้เฉินผิงกลับหันไปพูดกับเจ้าจวง เจ้าจวงนายลงไปจัดการหน่อย รับทราบ เจ้าจวงพยักหน้าจากนั้นก็ลงจากรถ แต่ทันทีที่เจ้าจวงลงจากรถก็เห็นร่างงามสง่าพุ่งผ่านหน้าเขาไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ได้ยินเสียงกรีดร้องชายเคราดกคนนั้นถูกเตะลอยออกไปทันที พวกแกนี่มันรังแกคนอื่นชัดชัดน่ารังเกียจที่สุด เก๋อเจียหยีมองชายฉกรรจ์ร่างใหญ่เหล่านั้นด้วยสีหน้าเย็นชาแล้วตะโกน เจ้าจวงเห็นเก๋อเจียหยีลงมือแล้วก็ทำได้แค่หันไปมองเฉินผิงอย่างจนใจ ส่วนเฉินผิงก็โบกมือให้เจ้าจวงกลับขึ้นรถ ชายเคราดกถูกเก๋อเจียหยีเตะลอยออกไปกว่าจะลุกขึ้นมาได้ก็ทุลักทุเล เมื่อเห็นว่าคนที่เตะเขาเป็นเพียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าของเขาก็แสดงความประหลาดใจ แต่ไม่นานความประหลาดใจก็ถูกแทนที่ด้วยความโกรธ พวกแก ขึ้นไปจับยายหนูนี่มาให้กู ชายเคราดกคำราม ไม่นานชายฉกรรจ์ร่างใหญ่อีกหลายคนก็พุ่งเข้าใส่เก๋อเจียหยีทันที อย่าลงมือสังหาร เฉินผิงเตือนเก๋อเจียหยีเขากลัวว่าเก๋อเจียหยีจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วฆ่าคนเหล่านี้ พวกเขาเพิ่งมาถึงที่นี่ยังไม่คุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ อีกอย่างคนเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำผิดถึงขั้นต้องตาย เก๋อเจียหยีพยักหน้าจากนั้นก็ตบใบหน้าชายฉกรรจ์ที่พุ่งเข้ามาทีละคน ทุกคนถูกตบจนล้มลงกับพื้นฟันหลุดไปหลายซี่ เมื่อจัดการคนเหล่านี้เรียบร้อยแล้ว เก๋อาเจียหยีก็หันไปพูดกับชายตัวเล็กที่ถูกทำร้าย เอาล่ะ ขับรถได้แล้ว ชายตัวเล็กหน้าซีดเผือดด้วยความตกใจ พยักหน้าติดต่อกัน จากนั้นก็สตาร์ทรถออกไปทันที ระหว่างทางชายตัวเล็กมักจะมองกระจกหลังสังเกตเฉินผิงอยู่ตลอดเวลา เฉินผิงเห็นชายตัวเล็กมองมาที่ตัวเองอยู่เรื่อยๆ จึงถามว่า คนขับครับ มีอะไรหรือเปล่า เมื่อเฉินผิงถามเช่นนั้น ชายตัวเล็กก็รีบร้อนตอบอย่างตื่นตระหนก คุณผู้ชายครับ เมื่อกี้ต้องขอบคุณพวกคุณมากๆเลยครับ เฉินผิงยิ้ม เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยเอง คุณผู้ชายครับ พวกคุณ พวกคุณเป็นผู้ฝึกยุทธใช่ไหมครับ ชายตัวเล็กถาม เฉินผิงไม่ได้ปิดบังพยักหน้า ถูกต้องไม่คิดว่านายจะรู้จักผู้ฝึกยุทธด้วย ผมรู้จักสิครับ ที่นี่มีผู้ฝึกยุทธไม่น้อยเลยนะ ชายตัวเล็กพูดถึงผู้ฝึกยุทธอย่างตื่นเต้น ดูเหมือนเขาจะชื่นชมผู้ฝึกยุทธมาก แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเป็นผู้ฝึกยุทธได้ และยิ่งการเป็นผู้บำเพ็ญเซียนแล้ว ก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก ตลอดทางชายตัวเล็กคุยกับเฉินผิงเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้ฝึกยุทธมากมาย เมื่อถึงโรงแรมชายตัวเล็กก็ไม่รับค่าโดยสารจากเฉินผิง หลังจากเลือกห้องพักในโรงแรมเรียบร้อยแล้ว เด็กสาวหลายคนก็ไม่อยากพักผ่อน อยากออกไปเดินเล่นรอบๆเฉินผิงกลัวว่าพวกเธอจะก่อปัญหาจึงให้เจ้าจวงตามไปดูแล เฉินผิงก็อยากออกไปเดินเล่นบ้าง ทำความคุ้นเคยกับเกาะหมีน้ำแข็ง แต่หูหมาจือไม่ไปแล้ว สั่งจองห้องเดี่ยวในโรงแรม และเริ่มติดต่อผู้หญิงเขาบอกว่า เวลาไปสถานที่ใดๆ หากไม่ได้นอนกับผู้หญิงนั่นหมายถึงคุณไปไม่ถึง เฉินผิงพูดไม่ออกจึงได้แต่พาฟ่านเจียงออกไปเดินเล่นรอบๆ